มานีชอบของฟรี เลยเปิดบัญชีที่เขาว่าฟรี แต่ในฟรีมีรายปี ในฟรี ฟรีได้ไม่กี่ที ในฟรีต้องมีเงินหมุนในบัญชี ต้องผูกพร้อมเพย์ถึงจะฟรี ในฟรี ไม่ฟรี เจ้าโตเลยชวนมานีไปโหลด SCB EASY มานีโหลด SCB EASY โอนข้ามเขตข้ามธนาคารไม่จำกัด ฟรี จ่ายบิลกี่ใบก็ฟรี เติมเงินมือถือก็ฟรี กดเงินไม่ใช้บัตร ทั่วไทยกี่ครั้งก็ฟรี มานี is happy เพราะ SCB EASY ฟรีในฟรีในฟรี โอนจ่ายเติมกดฟรีหมด โหลดเลย SCB EASY ฟรีค่าธรรมเนียมเพื่อคุณ